ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าพฤศจิกา มีเส้นทางไปเส้นระนองนะนี่ นี่เราเปิดช่องยูทูบแล้วนะเราต้องถ่ายรอนะดู เอาคลิปลง ยูทูบ ที่ช่องนานแล้วแต่เพิ่งจะลงคลิป
ทำไมเธอชอบกินทุเรียนแข็งกัน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะไปแร่นอง แล้วเรากำลังจะไปที่พักพูลวิลล่ากันนะคะไปเจอกันที่พูลวิลล่าเลย
มาถึงน้ำตก หนาหนาวแล้ว เธอ เธอ น้องเค้ก มาสิ งูน้ำตกไกลๆเห็นไหม เดินเข้าไปห้าร้อยเมตรนะ เธอเรามาถึงไหนกันแล้ว
น้ำตก
น้ำตก สนุกไหม
ยังไม่ได้เล่น
อ่ะโชว์โชว์โชว์นี้หน่อย เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปกันนะคะ
อะไรตก โอ้โน่มัน
เสบียงเรานี่เสบียงเรา นี่วัยรุ่นน้ำสิงอ๋อ
มัน เอาไปเอาไป
โอเค
เอาไป บวม
น้ำตกอะไร
น้ำตกแล้ว
เราจะไปไหนกัน ใส่ปิ๊งเลยเหรอ ลงไปดูหน่อย ลงไปดูหน่อย เธอลงเป็นหรือเปล่า อุ้ยผีเสื้ออุ้ยอุ้ย
ค่ะผม
ผีเสื้อนี่ถ่ายไปให้พี่ไปดู พี่ไปชอบ
ผีเชื่อ
น้ำใสมาก ไปดูกัน ระวังที่ตะไคร่ลื่น
มันคือมอส มันคือมอส
หมอปฏิพานเหรอ
มอสเซลดี้มั้ง
อือหือนี่อะไร นี่ลุงเจออะไร
โอ้ย
อุ้ย อุ้ย นี่มันท่อนซุงนี่
เยอะเลย
อ๋อ น้ำตก น้ำตกสวยไหมทุกคน นี่
เราจะรู้ไหมว่า
โอ้ น้ำตกอันน้อยๆโอ้ยผีเสื้อผีเสื้อ
อยากเล่นเลย
อันนี้ทางเดินขึ้นนะ ต้องเดินไปห้าร้อยเมตร อีอ้วน อืม นั่นทำต่อ โอ้น้ำตกอยู่ข้างบนนู้นเห็นไหมต้นไม้บัง โอ้ ยังไม่ทันไรเลย เหนื่อยแล้วอะ เฮ้ย โอ้น้ำตก
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกำลังจะขึ้นไปน้ำตก อยู่กับเสียบี้
น้ำตกเหงา ลุงแสบแบบไป
ยุงแสบบี้ สวัสดี
สวัสดีครับฟู่ โอ้ เราต้องเดินไปห้าร้อยเมตรนี่กี่ร้อยเมตรแล้วเธอ
เหลืออีกประมาณสามร้อย
นี่เมื่อกี้เขาติดอยู่สามร้อยเมตร โอ้อาจูมาไหม
อาจูมา
โอ้ร่มรื่นนะ
เดินไปตลอดทาง ต้องซื้อขาตั้งกล้องแล้วนะ
เธอให้เห็นวิวแต่อย่าเห็นแต่หน้าเธอสิ
ฮัลโหล Say hi โอ้วิวสวย
รอมามีรอมามี รอมามีหน่อย
แล้วแล้วอาจูมา
เธอต้องถ่ายกล้องหน้าดีกว่าเธอเปลี่ยนกดเอาใหม่ถ่ายกล้องหน้า ถ่ายกล้องหน้าถ่ายคนอื่น
สวัสดีครับ
โอ้ว่า
ตกใจอะไรลูก
ดอกไม้สวย
เฮ้ยเนาะ
เธอพูดสิ
ตอนนี้พวกเรากำลังเดินทางไปน้ำตกเงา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 
ต้นสับปะรดยักษ์เหรอเนี่ย ต้นสับปะรดยักษ์อะ
โนเขาเรียกต้นเตย
What นั่นพ่อหม่องกำลังศึกษาอะไรอยู่
มาทำล้น
หม้อข้าวหม้อแกงลิง
ภาพนิ่งเราเราจะไปลง YouTube คลิปนี้เราตั้งใจ
ว้าว
ตั้งแต่คลิปนี้เลย
เหนื่อยอ่ะ
เราเปิดคลิปนี้เลย
ใต้ต้นนี้เนี่ยมันน่าจะมี ฉันถ่ายให้ก็ได้ มีค้างคาวอยู่ มันดูซิมีไหม
เธออย่าถ่ายทางถ่ายวิวดิ
ใต้ใบไม้อ่ะจะมีของ
คุกนี่
เหนื่อยอ่ะ
โอ้ยโอ้โหไม่ได้เรื่องแล้ว พอเธอไม่ต้องโอ้ไม่ผ่านงี้ไม่ผ่าน
เว้ย
นี่หาดูใต้ท้องไห้
ไปกัน โอ้
เมื่อไหร่เขาจะมากัน
โอ้ยชันน่ะ
ไม่ชัน
เฮ้ยต้นไม้ ร่มรื่นไหม
มาแล้ว ลงไม่ได้
ทำไม
อันตราย ต้องเล่นตรงนี้
ไม่ให้ลงเหรอ
อืม
โอ้ สวยนะ
บ๊ายบายเล่นน้ำแล้ว
ยืนสวยรออยู่เลย
ออกปะ
อ่า น้ำตกหงาว สวยนะ
ไม่เป็นไรเราไม่เล่นก็ไม่เป็นไรแล้วเราค่อยไป
ยืนยืน
บ่อน้ำพุร้อน
ถ่ายวิดีโออยู่ แอคสวย
เล่นได้ ที่ลงทาง
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
มีคนโทรเข้ามา น้องคือได้กัดแน่
เดี๋ยวขอให้โควิดมาไม่ต้องเป็นเหมือนพี่ปาล์ม
เรากำลังเดินลงไปเล่นน้ำนะ
อ๋อนี่ไงหมูอยู่ในแอ่ง
หมูอยู่เลย
นายระวังนายระวังลูกเดินเข้ามาดี ฉันน่ากลัว กับเธอจัง นาย ชิมหรอก
รถเคยกินอยู่ประจำ
มือสั่นมือสั่น
รถกินอยู่ประจำ
ไม่ได้ดิ
ปูนิ่มทอดกระเทียม
มาทีไรซื้อกับไม่มี
ไม่มี
เอาเห็นเขาเห็นนู่น
ไม่มี
เดินถือไปทั้งกระเป๋าแล้วไปกดตุ่ม หายาก
แหนมกระดูกอ่อนมีไหมคะ แหนมกระดูกอ่อนมีไหม
ยังไม่ได้
ส่งมาอีกส่งมาอีกไม่มีใครได้เลย
น่าจะไม่ได้สักคนเลย
อ่ะเจ๊ต้อย อ่ะของเจ๊ต้อย เอาไปแล้วค่ะทิชชู่ทิชชู่ ทำไมส้มตำเราช้ากว่าเพื่อนตำอะไร
ตำมะม่วง
เราสั่งคนแรกเลยนะ
มีตำมะม่วงด้วยเหรอ
ตำตำเวียงจันทร์ไม่มีเหรอ โอ้ my god สั่งกับพี่คนแรกเลยโอ้
ก็จะน่าแหละ มีตำมะม่วงด้วยเหรอ
เอาเอาตำเวียงจันทร์พริกสองเม็ด
อ๋ออันนี้หมูตกครกตำเวียงจันทร์
สั่งคนแรกไม่ได้โวยวายอยู่
ไม่
ออกมาจากน้ำตกนะ
เทมาเจียหาหมู
ร้านส้มตำน่ารัก
อันนี้อะไรอ่ะ
ไส้ย่าง
โอ้นาก็ว่าใครหยิบพริกออกมา
โอ้ไทอัมคิงดอมเนี่ย
ยายนะ
ไทอัมคิงดอมเหรอ
ไอ้นาเสียงดังตกใจ
เออใช่
ใช่เสียงดังเขาตกใจ
ตกใจตกใจ
อืม
เธออร่อยไหมเธอ
เสียงดังเขาเลยตกใจ
เธออร่อยไหม มันไม่สนใจ
เสียงดังอย่าเสียงดัง
ไอ้นั่นเทส
ซื้อกับข้าวซื้อก็ด้วย
จ้องเทสใหญ่
เลิกกินกับข้าวซื้อเมื่อไหร่ก็ลดโซเดียมได้เมื่อนั้นแหละ
อ๋อจ้องเทสใหญ่เลยอ่ะ
เนาะต้องเลย
อ่ะรจนา อ่ะตำผลไม้เอากลับไปอ่ะ เอาเอาไก่พารานะ
จ้องลุงตาไม่กระพริบเลย
ลงเอ๊หน้าคนนี้ใคร
อืม
เผ็ดนะนาย นายบอกไม่เผ็ดเว้ย
โอเค
เอาปลาร้ามาใส่ผัดใส่ถ้วยปลาร้า นะ ป้าไปตักใส่
ตำข้าวโพดไม่ใส่พริกของลุง
ลอยลุงกินอยู่
ถุงละสามสิบ
นี่มาแวะเอา
ซื้อปกติ
เธออร่อยไหมขนมขนมถ้วยอร่อยไหมเธอ
ขึ้นแล้วขึ้นห้าบาทก็กี่ปีแล้วอะตั้งแต่ปีอะไร
เธอ เธอ
ที่ไปแข่งที่ไหน ไม่ใช่อะหลายปีแล้ว
หวานนี่เหรอ
ไม่ตั้งแต่ตั้งแต่ที่รถไปแข่ง
ผลงานหมดเกลี้ยง
แข่งไอเนี่ย
ที่
ที่
ผัด
มอด
มอดไงไม่รู้จัก
ไทยอ่ะ
ข้าวข้าว
ข้าวป่นเหรอ
ที่รอดอร่อย
มันมีมะพร้าวมีอะไรหลายมี
มีมะพร้าว
ไปเข้าที่พักได้
น้ำตาล
อร่อยอร่อยมาถามเค้กสิ
ก็เอามาชิม
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
อะไรอร่อยมั่ง
ส้มตำ
ร้านอะไรร้านอะไร ส้มต
ร้านส้มตำขนมถ้วย
ำร้าน
ย่า
ส้มตำขนมถ้วยละนองนะ อร่อย ฝนจะตกแล้ว
อะไรอ่ะ
อันไหน ไหนนะมอง ต้นไหน
ใช่
เอาฝนลงเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
ฝนจะตกแล้วเรากำลังเข้าที่พักกัน นี่ป้าต่อยป้าต่อย
มันไม่นี่
มันเมื่อก่อนมันไม่ลบ
นี่
ฝนตกแล้วใช่ไหมคะ
ไปกันต่อ ข้างหน้าฝนตกโอ้โหดู ตรงนี้เปียก ตรงนั้นตรงนี้แห้งตรงนี้เปียก ตรงนู้นเปียก ฝนตกเลยวิ่งเข้าฝนจ้า เฮ้ยมันตกไปแล้วเรื่องนี้ถนนเปียก ไปไปไป
แปดร้อย
แปดร้อยเมตรไม่ใช่อันนี้นะไม่ใช่ครับผมซ้ายครับซ้ายนะซ้าย ดูเดิน ทำอะไรกันอยู่ เออทำอะไรกันอยู่
ฮะ
ทำอะไรกันอยู่
เล่นน้ำเดียวอยู่
เล่นน้ำเหรอ ตกไหม
ลูกลุงไม่ยอมเล่นด้วยทุกคน อย่ากดติดตามถ้าลุงไม่เล่น
กดสับตะไคร้ด้วย เอาน้ำพ่นออกมาดิพนายเอาน้ำพ่นขึ้นมาดิ เอาน้ำพ่นขึ้นมาดิ เอาน้ำพ่นขึ้นมาดิ อุ้ยยาเทบัตเอาเรื่อง bye bye ทุกคน bye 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 สิ เมาแล้วสี่ป่องแล้ว อยู่เธอนะ เล่นน้ำเอาน้ำพ่นพ่นพนายเอาน้ำพ่นพ่นหน่อยพนาย อ๋อ โอ้สนุกสนานเราอยู่พูลวิลล่ากันนะครับวันนี้ ที่ระนองนะนี่นี่นี่ นี่ bye bye พนาย bye bye หน่อย สนุกไหม โอเค very good
ใครทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรคืออะไร
บอกว่ามันไม่
Every time I train myself because of you, If you wanna be in my way, 'cause of me. The stars were shining to me away, whispering, I want you to know you're my world. Every time I'm crazy, it's because of you. If
ตัวใหญ่มาก เดินเป็นผู้ประสบภัยเลย ครับ
ไปดูอะไรได้ไหม
โอ้ไปเลยไปเลย โอ้
นายวางโทรศัพท์มันดูโทรศัพท์
ดูอยู่เหรอ เห็นอะไรบ้าง เท่านี้แหละใช่ไหม
มีอีกนี่ต้นตะแบกจะเข้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่คือเนี่ย ต้นตะแบกเนี่ย ต้นไม้เนี่ย นี่ไงต้นตะแบก
เอาเลยเอาเลย
ต้นไม้
ขยายจำนวน
เนี่ยป่า ไทย สี่จุดหนึ่ง
ซื้อเองปอกเอง
มีอย่างเซียน
อย่างเซียนเราเธอ มามีทำอะไรเธอบอกดิ
ปอกทุเรียน
นี่ไง ทำไมมามีปอกเองอะเธอ
คนปอกไม่อยู่
ถ้าจะกินก็คนปอกไม่อยู่ก็ต้องปอกเอง เพราะว่าเขาขายโลสามร้อยนะคะแต่แต่แต่ว่าผมมีหัวเนี่ย แกบอกว่ามัน ราคามันสูงไปแกไม่อยากให้ลูกค้า ไม่เพราะว่าจริงจริงจริงปกติเขาขายสาม
วันวันจะถูกกี่ทรมาน ค่ายาดม
เขาขายโลสามร้อยแล้วแต่ว่าอย่างที่บอก
เธอ
นี่จริงพี่ไม่โกหกนี่พี่จะบอกให้เลย